ผู้ชมและช่วงค่ำวันนี้ตามกันต่อเรียกได้ว่าไต่ระดับความพีคอย่างต่อเนื่องสำหรับนี่เลยนะคะซีรีส์ HANGOut เปลือกรักปมลวงนะคะวันนี้วันจันทร์วันนี้วันอังคารแล้วก็ต่อเนื่องเมื่อคืนดูไปแล้วแล้วก็วันนี้อีกตอนหนึ่งนะคะมาถึงตอนที่5ที่6กันแล้วเรื่องราวความเข้มข้นความรักของสาวกันตาซึ่งรับบทโดยคุณโดนัทมนัสนันท์ค่ะ
วันอังคารเมื่อคืนนี้เราได้ดู อ๋อใช่
ปมสุดเข้มข้นของกันตานะคะรับบทโดยคุณโดนัทมนัสนันนะภรรยาที่เป็นแม่บ้านให้กับสามีอย่างเรวัตซึ่งรับบทโดยพระเอกหนุ่มสมาร์ทกฤษดานะคะลุคภายนอกนี่ดูเป็นคนทำงานตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวแต่เบื้องลึกเบื้องหลังมันมีความมืดดำซ่อนอยู่ใช้ความรุนแรงไม่ว่าจากการกระทำคำพูดเพื่อทำร้ายภรรยาจนวันหนึ่งกันตาตัดสินใจค่ะจะพาลูกหนีไม่อย่างนั้นวันหนึ่งอาจจะต้องนำไปสู่โศกนาฏกรรมแน่ๆส่วนว่าเธอจะหนีพ้นหรือไม่และปมทั้งหมดจะนำไปสู่จุดใดคืนนี้ห้ามพลาดนะคะ สองทุ่มครึ่ง ทาง MONO29 ค่ะ